ถึงแล้วครับ วัด สันติวนาราม อยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วัดสันติวนาราม หรือเพิ่นเรียกชื่อเล่นว่า วัดดงไร่ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดสะบัว หรือวัดดอกบัวนะครับ ดอกบัวอยู่กลางน้ำ
สูงวัยนั่นแหละคือผู้ที่ส่งไม้ต่อมาให้เราได้มีผืนแผ่นดินอยู่มี
โบสถ์เพิ่นละอยู่กลางน้ำครับ นี่บรรยากาศ
ศาสนาเป็นคู่ของจิตใจในชีวิตกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ด้วยนะลูกๆหลานๆเราโตขึ้นมาเพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกนี่เราอย่าไปประมาทกับบุคคลที่เขาลืมตามาก่อน
โบสถ์ของเพิ่นอยู่กลางน้ำเลยครับ ก็นี่ก็คือ บริเวณวัดสะบัวครับ
อย่างไรก็ขออนุโมทนาแต่ว่าทุกท่านที่ได้มา
อยู่กลางน้ำเลยครับวัดสะบัว
สู่สถานที่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของคณะคุณโยมทุกท่านเนาะ
บัวใหญ่อยู่กลางน้ำเลยครับ
ตอนนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะญาติธรรมเนาะจากหนองหงส์บุรีรัมย์เนาะกำลังจะเดินทางกลับแล้วอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกคนเนาะและก็ขออนุโมทนาในบุญของคณะคุณโยม
ก็จะมี ทางเดินลงไป หาโบสถ์ของเพิ่นครับโบสถ์อยู่กลางน้ำหรือดอกบัวโบสถ์เป็นดอกบัวครับ มีทางมีสะพาน เดินลงไป กลางน้ำนะครับ ว่าเพิ่นเรียกว่าวัดดอกบัวครับเพราะว่าโบสถ์เพิ่นเป็นรูปดอกบัว ดอกบัวบานนะครับ เดี๋ยวอยู่ไกลๆก็ขาวงามครับ
ฝ่ายคณะสงฆ์ต่างๆสำนักพุทธและก็กระทรวงวัฒนธรรมก็จะมากันในวันที่ วันพุธที่ 11 ที่จะถึงนี้เพื่อทำโครงการ 5 สอกันแต่ 5 สอนี้ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบ้างยังไม่ได้ขอข้อมูลจากพระอาจารย์เลย
สระบัวบัวกลางน้ำครับ
จากพระอาจารย์ปลัดทวีก็ขออนุโมทนาสาธุกับ
แต่เป็นบึงใหญ่ด้วยครับ
ด้วยกันเนาะ สำหรับคณะคุณยอมเนาะที่กำลังจะเดินทางกลับอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
อันนี้ก็เป็นที่ให้อาหารปลาด้วยครับ ผู้อยากให้อาหารปลาลงมาตรงนี้แหละครับปลาหลายหลาย ให้อาหารปลาแล้วก็ ชมทิวทัศน์ โบสถ์กลางน้ำของเพิ่น โบสถ์ดอกบัวแหละครับ อยู่กลางน้ำ วัดสันติวนาราม หรือเพิ่นเรียกชื่อหนึ่งว่าวัดดงไร่ หรือวัดดอกบัว อยู่อำเภอหนองหานนะครับ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี บ่ไกลจากตัวอำเภอครับ หรือสิมาเที่ยวบ้านเชียงใกล้ๆกับบ้านเชียงนี่ครับ เขามาเที่ยวได้ วัดสันติวนาราม อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี